สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาข่าวของคุณนะคะ กับ Speed News และดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการที่เกิดหลุมนะคะ กลางสี่แยกถนนอโศกมนตรีค่ะ การประปานครหลวงนะคะ ตอนนี้ก็ออกมายอมรับผิดค่ะว่าทำบริเวณกลางสี่แยกอโศกมนตรีเป็นหลุมนะคะ ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง หนึ่ง เมตรทีเดียวนะคะ และยังมีความลึกถึง ศูนย์จุดแปด เมตร งานนี้ก็คุมเข้มนะคะว่ารับเหมานั้นห้ามทำผิดซ้ำอีกค่ะ คุณลือชัยดีถาวรรองผู้ว่าการวิศวกรรมและก่อสร้างการประปานครหลวง หรือว่ากปน.ก็ได้เผยนะคะว่าจากเหตุการณ์ทรุดตัวของถนนบริเวณกลางสี่แยกอโศกมนตรี เป็นหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่ง เมตร ลึก ศูนย์จุดแปด เมตร ซึ่งก็อยู่บริเวณจุดเตรียมงานก่อสร้างเพื่อตัดบรรจบท่อประปาที่จะวางใหม่เข้ากับท่อประปาเดิมที่ดำเนินการมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ และจะแล้วเสร็จในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจุดนี้เองค่ะทางกปน.ดำเนินการวางท่อประปาขนาด หนึ่งพัน มิลลิเมตร ด้วยวิธีดันท่อลอดนะคะดำเนินการก่อสร้างเฉพาะเวลากลางคืน และจะต้องรีบเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทางในตอนเช้าของทุกวัน แล้วก็ออกมายอมรับนะคะว่าเกิดจากสภาพของฝนตกหนักเมื่อคืนวันก่อนเกิดเหตุ และจากปัญหางานก่อสร้างในการป้องกันด้วยค่ะทั้งนี้นะคะท่อร้อยสายสาธารณูปโภคเดิมทำให้วัสดุทรายใต้ผิวจราจรด้านล่างไหลเข้าไปในบ่อตัดบรรจบท่อประปาเดิม ซึ่งทางกปน.ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทางด้านคุณเจริญพัสระผู้ว่าการกปน.ได้สั่งการให้สอบสวนการปฏิบัติหน้าที่โดยด่วนแล้วนะคะ และยังสั่งคุมเข้มผู้รับจ้างวางท่อประปาทุกรายไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวของ โตโยต้า บ้างนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้ส่งเครื่องยนต์นะคะ ที่มีการเผาไหม้ดียิ่งขึ้น มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีกว่าค่ะ ทำให้เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทางค่ะ หลังจากที่บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ ประเทศไทยได้แนะนำรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ และรถยนต์อเนกประสงค์ยอดนิยม โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้แชมป์ และ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ด้วยการออกแบบรูปลักษณ์ใหม่หมดจดทั้งคัน พร้อมสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดี ทำให้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าทั่วทุกภูมิภาคค่ะ ล่าสุดนั้นนะคะได้รับการพัฒนากันอีกขั้นหนึ่งแล้ว เพื่อความสมบูรณ์แบบทั้งด้านประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ที่มีการเผาไหม้ดียิ่งขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด และระบบช่วงล่าง ดี ที เอส หรือว่า Diamond Tech Suspension ที่ให้สมรรถนะการทรงตัวอัตราเร่งและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดียิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจในยามขับขี่ในการใช้งานในทุกการเดินทางค่ะ มาทักฝากฝั่งของค่ายรถยนต์อย่างอเมริกาบ้างนะคะ Ford ค่ะ เขาได้ทุ่มงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทที